สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง เมื่อประมาณ2 ปีก่อน เป็นเรื่องที่ทำให้ผมต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการขับรถในเวลากลางคืนไปตลอดชีวิต และทำให้ผมเชื่อว่า บางเส้นทางไม่ควรถูกใช้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อผมต้องเดินทางไปต่างจังหวัด ในช่วงวันหยุดยาว ผมขับรถออกจากกรุงเทพตั้งแต่ช่วงเย็น และตั้งใจว่าจะขับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะง่วง แล้วค่อยหาที่พักข้างทาง เมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ผมก็รู้สึกเหนื่อยล้าจากการขับรถมานานหลายชั่วโมง ผมมองหาป้ายโรงแรมหรือที่พักข้างทาง เพื่อที่จะแวะพัก และในที่สุด ผมก็เห็นป้ายบอกทางลัดที่เขียนว่า ทางลัดสู่ตัวเมือง ด้วยความที่อยากไปถึงจุดหมายเร็วขึ้น ผมจึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปในทางลัดนั้นทันที ผมขับรถเข้าไปในถนนสายเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุม จนทำให้ถนนดูมืดครึ้มตลอดเวลา บรรยากาศเงียบสงัดจนน่าขนลุก มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ ให้ได้ยินเป็นระยะ ราวกับว่าธรรมชาติกำลังส่งสัญญาณเตือนให้ผมถอยกลับ ในที่สุด ผมก็ขับรถมาถึง ช่วงที่ถนนเปลี่ยวมาก ไม่มีรถสวนมาเลย และไฟถนนก็ดับไปบางช่วง ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว และพยายามที่จะขับรถให้เร็วขึ้น เพื่อที่จะผ่านช่วงถนนที่เปลี่ยวนี้ไปให้ได้ ในขณะที่ผมกำลังขับรถอยู่นั้นเอง จู่ๆ ผมก็เห็นเงาตาคุมๆของคนยืนโบกมืออยู่ริมถนน ผมหรี่ไฟสูงลง และขับรถผ่านไปอย่างช้าๆ ผมเห็นว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง สวมชุดสีขาว และมีผมยาวปิดหน้า ผมรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว แต่ก็พยายามคิดว่าอาจจะเป็นแค่คนต้องการความช่วยเหลือ ผมขับรถเลยมาได้ไม่ไกลนัก ก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อผมมองไปที่กระจกมองหลัง ก็ต้องผงะ ผมเห็นผู้หญิงคนนั้นกำลังวิ่งตามรถของผมมาอย่างรวดเร็ว เธอวิ่งเร็วมาก จนน่าเหลือเชื่อ ผมรีบเร่งความเร็วรถขึ้นทันที แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงวิ่งตามมาอย่างไม่ลดละ ผมมองเห็นใบหน้าซีดขาวของเธอ ที่พยายามจะตามให้ทันรถของผม ผ่านกระจกข้างทาง ผมขับรถหนีมาอย่างไม่คิดชีวิต ใจเต้นระรัว ราวกับจะหลุดออกมาจากอก จนกระทั่งมาถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ที่ดูเก่าแก่ ผมตัดสินใจที่จะจอดรถพัก และเข้าไปซื้อกาแฟ เพื่อที่จะให้ตัวเองตื่นตัว เมื่อผมลงจากรถ ผมมองไปที่กระจกมองหลังอีกครั้ง ก็ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้ว ผมรู้สึกโล่งใจไปชั่วขณะ แต่ก็ยังคงหวาดระแวงอยู่ลึกๆ ในขณะที่ผมกำลังเดินเข้าไป ในร้านสะดวกซื้อที่ไฟสลัวอยู่นั่นเอง จู่ๆ ผมก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองผมอยู่ ผมหันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นมีใคร ผมคิดว่าตัวเองคงคิดมากไปเอง จากเหตุการณ์ที่เพิ่งเจอมา จึงรีบเดินเข้าไปในร้าน และซื้อกาแฟออกมา เมื่อผมกลับมาที่รถ ผมก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อผมเห็นรอยมือ ที่เต็มไปด้วยโคลนติดอยู่ที่กระจกหลังรถ และข้างๆรอยมือนั้น ก็มีตัวอักษรภาษาไทยที่เขียนว่า ช่วยด้วย ด้วยรอยมือที่ดูสั่นๆ เหมือนถูกเขียนอย่างเร่งรีบ ผมรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ขนแขนผมลุกชันไปหมด ผมรีบขึ้นรถขับออกไปจากปั๊มน้ำมันนั้นทันที โดยไม่เหลียวหลังกลับไปมองอีกเลย ผมขับรถต่อไปอีกพักใหญ่ พยายามมองหาที่พักที่ดูปลอดภัย และมีผู้คน ผมตัดสินใจที่จะแวะพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ที่ดูดีกว่าปั๊มน้ำมันที่ผ่านมา เมื่อผมมาถึงโรงแรม ผมก็รีบเข้าไปเช็คอิน และขึ้นไปที่ห้องพักของผม ผมพยายามทำตัวให้ปกติที่สุด แต่ในใจก็ยังหวาดระแวงกับสิ่งที่เจอมา เมื่อผมเข้ามาในห้องพัก ผมก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อผมเห็นรอยมือที่เต็มไปด้วยโคลน ติดอยู่ที่กระจกหน้าต่างห้องพัก และข้างๆรอยมือนั้น ก็มีตัวอักษรภาษาไทยที่เขียนว่า ทำไมไม่หยุด ด้วยรอยมือที่ดูสั่นๆ เหมือนกับรอยมือที่ผมเห็นที่รถ มันเป็นลายมือเดียวกัน ไม่มีผิดเพี้ยน ผมรู้สึกตกใจ และหวาดกลัวมาก หัวใจผมเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ผมพยายามที่จะตั้งสติ และคิดว่าอาจจะเป็นแค่คนแกล้ง หรือใครสักคนรู้เรื่อง แล้วพยายามจะหลอกผม แต่แล้วสิ่งที่ทำให้ผมต้องผงะก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อผมมองไปที่เตียงนอนที่ผมตั้งใจจะพักผ่อน ก็ต้องตกใจ ผมเห็นผู้หญิงคนนั้นกำลังนอนอยู่บนเตียง และมองมาที่ผมด้วยสายตาที่ว่างเปล่า เธอไม่มีใบหน้า มีเพียงความมืดมิดที่อยู่ในดวงตาของเธอ ร่างกายของเธอ ซีดขาวราวกับศพ เส้นผมยาวเหยียดปกคลุมแทบทั้งตัว และมีกลิ่นเหม็นเน่าจางๆ โชยมา ผมตกใจและหวาดกลัวมาก จนแทบจะไม่มีสติ ผมพยายามจะกรีดร้อง แต่ก็ไม่มีเสียงใดๆ เล็ดลอดออกมาจากลำคอของผม ขาทั้งสองข้างของผมแข็งทื่อ ไม่สามารถก้าวเดินได้ ผมรีบวิ่งหนีออกจากห้องพัก เปิดประตูออกไปอย่างไม่คิดชีวิต และลงไปที่ล็อบบี้ของโรงแรมอย่างรวดเร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้ ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้พนักงานต้อนรับฟัง ด้วยเสียงที่สั่นเครือ ตัวสั่นไปทั้งตัว แต่เธอก็ไม่เชื่อผม และมองผมด้วยสายตาแปลกๆ เหมือนผมเป็นคนบ้า เธอบอกว่าผมอาจจะคิดไปเอง หรือเหนื่อยจนเห็นภาพหลอน หลังจากนั้น ผมก็ตัดสินใจที่จะเช็คเอาท์จากโรงแรมทันที แม้ว่าจะเป็นเวลากลางดึกก็ตาม ผมขับรถกลับกรุงเทพอย่างไม่คิดชีวิต โดยที่ผมไม่แวะพักที่ไหนอีกเลย ผมขับรถไปเรื่อยๆ ด้วยความหวาดกลัวและอ่อนเพลีย แต่ก็ต้องไปให้ถึงบ้านให้เร็วที่สุด ผมมองกระจกหลังตลอดทาง กลัวว่าเธอจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ผมขับรถจนรุ่งเช้า และมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย แต่เมื่อผมมาถึงบ้าน ผมก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อผมเห็นรอยมือที่เต็มไปด้วยโคลนติดอยู่ที่กระจกหน้าต่าง ห้องนอนของผมเอง และข้างๆ รอยมือนั้นก็มีตัวอักษรภาษาไทยที่เขียนว่า ฉันจะไปกับนาย ผมทรุดลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัว ภาพของผู้หญิงคนนั้นยังคงติดตาผมอยู่จนถึงทุกวันนี้ ผมเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่ผมเจอไม่ใช่ความฝัน หรือจินตนาการไปเอง แต่มันคือเรื่องจริงที่น่ากลัวมาก และผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆกับผมจนถึงทุกวันนี้ และทุกครั้งที่ผมขับรถผ่านทางลัดนั้น ในตอนกลางวัน ผมก็จะรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว และไม่กล้าที่จะมองไปที่ริมถนนอีกเลย ประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอมานั้น เป็นบทเรียนสำคัญ ที่สอนให้ผมรู้ว่า ความอยากรู้อยากเห็นบางครั้ง ก็มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย บางสถานที่ไม่ได้มีไว้ให้เราเข้าไปยุ่มย่าม และความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง ผมหวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ ขอฝากช่องของผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ หากใครมีประสบการณ์หลอนๆ อยากให้ผมเล่า สามารถส่งเรื่องมาได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ